สวัสดีครับ ดูมีสาระ กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับ โอ้ หลังจากคลิปตระเวนหาเบิ่งหมอลำกันม่วนสนุกสนานเลยครับ โอ้ ช่วงนี้หมอลำสาวน้อยเพิ่นบ่ได้มาแสดงนี่ครับ มื้อนี้มีแนวกินมาให้เบิ่งครับ นี่ครับ ส้มปลาน้อยครับ นี่เป็นส้มปลาน้อยบ้านเฮาครับ โอ้ ครับ ใส่บักเขือขื่นซอยลงไปแล้วครับ นี่ครับ หัวยิงไข่ครับ ตะไคร้ครับ ครับ ตะไคร้ฝานมาไว้ โอ้ ครับ นี่เห็นไหมครับ พริกขี้หนูก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ แนวกินครับ มากินเที่ยงกันครับ โอ้ น้ำลายแตกครับ โดนๆ เทื่อกินส้มปลาน้อยครับ มาครับ มากินส้มปลาน้อยกับบักเขือขื่นครับ จัดเลยครับ โอ้ ครับ คุยเลยครับเด้อ โอ้ หอมมากกับหิวเลยครับ โอ้ เนี่ย คนอาจจะเคยกินครับ ส้มปลาน้อยครับ เขือขื่นครับ ครับ พริกบ่พอใส่ครับ ดีครับ พริกขี้หนูครับ โอ้ย ตาเหลือกครับ ติดคอ อ้าว ลืมครับ โอ้ย ลืมคักลืมแน่ครับ โอ้ ครับ จัดหน่อยครับ เอ็มน้อยฝาหลวงครับ โอ้ เป็นติดคอง่ายครับ ทุกมื้อครับ โอ้ คือสิเฒ่าแล้วครับ ครับ กินพอเป็นกระสายครับเด้อ เอาพอเป็นกระสายครับ พอลองคอ บ้านเฮาเอิ้นว่าพอลองคอไหมครับ เอาท้องวาบแบบ โอ้โห ก็อย่าไปกินใส่แดดนะครับเด้อ เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งครับ คำเตือนครับ ของพวกนี้มันเวลากินถืกแดดมันสิวินมองเลยครับ มาครับ มากินส้มปลาน้อยครับ บักเขือขื่นครับ จัดครับ ได้น้อยแล้วก็กินให้แซ่บ ขื่นครับ กำลังพอเป็นส้มครับ เดี๋ยวเวลามื้อยังบ่เป็นส้มครับ แต่ว่าของพวกนี้อะ บางคนก็กินต้องระวังนะครับ บางคนก็ท้องรับบ่ได้ครับ ครับ โอ้ ครับ ใส่พริกลงไปครับ นี่พริกลงไปครับ พริก โอ้ครับ ลาบงัวที่ว่าแน่แพ้ส้มปลาน้อยครับโอ้มันเป็นเรื่องจริงครับ บางคนก็ว่าเด้ครับผู้เฒ่าบางคนครับ ถามว่ายายระวังลาบงัวกับ บองปลาแดก กับลวกผักเจ้าหยังผู้เฒ่ามันตอบง่ายครับผู้เฒ่าบางคนบอกว่า ย่าจะกิน บองปลาแดกกับลวกผักครับมันก็แม่นความดีครับ ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยบักเขือขื่นหอมแดงครับโอ้ครับ ถ้ามีเวลาว่างครับกลับมาบ้านก็จะไปหาเบิ่งหมอลำครับถ้า สาวน้อยมาแสดงใกล้ๆก็จะไปเบิ่งครับถ้า กลับไปทางอีสานบ้านเฮาก็คือสิบ่ได้ไปครับเพราะว่ามีงานประจำทำ อยู่แถวภาคกลางครับ ถ้ามาภาคกลางก็ใกล้ก็ไปถ่ายเพราะว่าพี่น้องเบิ่ง ว่าความม่วนเนี่ยพอใจมาครับใจมาถึงพ่อบ้านแม่บ้านครับ แม่บ้านนอนฝันเป็นอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับเหมือนครับตาขอบดำปีๆแล้วครับ มาครับกินข้าว มากินบ้านเฮาครับส้มปลาน้อยครับ ส้มปลาน้อยบักเขือขื่น ซอยตะไคร้ใส่นิดนึงครับ พริกเอ็นมาใหญ่เลยครับพริกน้อยๆก็พอดีครับ แม่บ้านเพิ่นก็ชวนนี่ครับว่าปิดฤดูกาลสิไปเบิ่งครับ เดือนกรกฎาอยู่บ้านครับ บ้านติดกันครับ บ้านสาวน้อยครับ อยากไปอยู่ครับ แต่ว่าต้องเบิ่งงานประจำครับ หรือว่าจะรอเปิดวงเดือนกันยาอยู่ใกล้ๆภาคกลาง หม่องใกล้ๆที่ทำงานครับ อยากไปครับ เพิ่นห้าวขนาดครับ ผมก็ห้าวครับ แต่เบิ่งแล้วติดนะครับ ติดหน้าเวทีขอบนะครับ ไปไสบ่เป็น โอ้ พอตอนร้องเพลงแสงตะเวนจ้า หรือว่าหอบฝันมันหา โอ้ ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่หน้าเวทีนี่น้ำตาไหลย้อยครับ โอ้ พออีหล่าเว้าคำซึ้งๆนะ โอ้ ขนาดเป็นผู้ชายเทื่อก็มันกินครับ มันกินลึกในอารมณ์ครับผม บางทีว่าน้องเว้ามาบางเรื่องบางราวเนี่ย มันกินอารมณ์ครับ อย่างที่ผมสังเกตครับ ไปเบิ่งหน้าฮ้านเนี่ยครับ โอ้ วัยเดียวกันแล้วครับ มื้อนั้นไปพ้อคนนี้ครับ อายุเพิ่นว่า 72 ครับ เพิ่นมานั่งก่อนผมเลยครับ นั่งเก้าอี้รอผมเลย โอ้ เพิ่นก็ว่าใจฮักอีหลีครับว่าครับ เป็นเรื่องดีของการเบิ่งหมอลำครับ งวดนี้ครับ เพราะว่าคนม่วนๆอยู่หน้าฮ้านเนี่ย อายุรุ่นราวคราวเดียวกันจะพูดง่ายครับ คือว่าเต้นเพิ่นก็เต้นพอดีครับ แต่ว่าเวลาฮ้องเพิ่นก็ฮ้องเพลงตามน้อง เวลาร้องเพลงครับ โอ้ มันได้อารมณ์ครับ งานคอนเสิร์ตมันก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่างานแบบเนี้ยมันอิน เขาเจ้าเวลาคอนเสิร์ตเขาเจ้าแบบมีศิลปินชอบ เขาเจ้าก็ร้องเพลงอินตามไปครับ แต่ว่านี่ครับ หมอลำที่เขาชอบใจจั่งใดต้องไปเบิ่งหน้าเวทีนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เว้าเรื่องสาวน้อย เว้าเท่าใดก็บ่จบเดียวครับ ความมักนะครับ ความมัก พออุ๋งอิ๋งมา ความมักสูงครับ พออุ๋งอิ๋งมาแสดงอยู่ไกล หรือว่าสาวน้อยมาแสดงไกล ใจอยากไปหาเบิ่งครับ 70 80 โล 100 กิโลเนี่ย พยายามสิไปเบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้กินข้าวต่อเนี่ยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ ฝากกดติดตามช่องดูมีสาระครับเด้อ จะหานำคลิปมาให้พ่อแม่ไปเบิ่ง นำเสนอคลิปให้พ่อแม่ไปเบิ่งม่วนๆ ฮาๆ ไปครับ ถ้ามีหมอลำมาแสดง ลำทางบ้านเฮามาไกลๆ ก็ได้ไปถ่ายมาให้เบิ่งครับ ไปเบิ่งนำเพิ่นอยู่ครับ มักอยู่ครับ ความม่วนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ